มาม่าสองซองนะ เราจะเอาน้ำร้อนนะครับลวกให้เส้นนุ่มแล้วก็พัก เสด็จไว้นะครับแล้วส่วนเครื่องปรุงนะเครื่องปรุง ก็จะมีเครื่องปรุงมาม่านะครับ มี น้ำกระเทียมดอง น้ำมะขามน้ำตาลปี๊บนะครับข้อนอจะมีไข่สองฟอง กระเทียมหอม ต้นหอมนะครับ ใบกะเพรานะเพื่อเพิ่มความหอมเข้าไปอีกตัวนึงช่วง ไป เมื่อเรา เส้นพอนุ่มแล้วเราก็ พักใส่กระชอนไว้นะครับ เครื่องปรุงที่มันมีของมาม่านะครับ ที่เราเตรียมไว้ ที่นี่นะครับเป็นตัวน้ำร้อน ปี๊บครับ ประมาณหนึ่งช้อนชานะเอานะครับ นิดนึงนะครับหนึ่งช้อนชา น้ำมะนาวดองครับ นะครับนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราน้ำมันพืช กระเทียม ไข่สับ ใส่น้ำปรุงรสของเราที่เราเตรียมไว้ อาจจะเติมน้ำน้ำน้ำได้อีกนิดหน่อยครับ เส้นครับ เผาครับ ทำ ครับ